ครับเมื่อกี้เราทำเรื่องการตั้งค่าก็คือตั้งค่าบุคคลและผู้จำหน่ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในนามของแอดมินคือไม่โทษครับเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอนะครับ เข้ามาเรียบร้อยก็มาคลิกที่ เราจะทำ โครงการนะครับ เมื่อกี้ตัวนี้เป็นรายการที่จังหวัดให้งบประมาณเรามานะครับ ตัวนี้คือรหัสงบประมาณทุกอย่างนะครับ ที่จังหวัดเป็นคนกำหนดมานะครับวันนี้อำเภอก็มีหน้าที่คลิกที่เจ้าหน้าที่อำเภอนะครับ เมนูเจ้าหน้าที่อำเภอเสร็จแล้วก็เขียนโครงการ นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ มีให้เลือกแต่ตัวนี้เรามีของอำเภอที่ 4 อยู่แล้วนะครับ ชื่อโครงการคือ เราก็การจัดซื้อหนังสือเรียนนะครับ โครงการ แผน ก็ วิชาการ นะครับ เสร็จแล้วท่านก็เป็นโครงการต่อเนื่องโครงการใหม่ท่านก็สติ๊กเข้าไปนะครับ ที่มานะครับก็คือตัวที่เราเมื่อกี้ที่เราเห็นในตารางก็คือเป็นตัวที่ จังหวัดส่งให้เรานะครับ อาจจะมีหลายโครงการในตัว ที่มาก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือค่าจัดซื้อหนังสือเรียน เราทำโครงการเดียวนะครับ เราก็ใส่เข้าไป 50,000 บาท 50,000 บาทนะครับ งบนะครับ 50,000 บาทตามที่เขาแจ้งมา เสร็จแล้วก็ใส่ตำแหน่งเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วท่านก็ทำการบันทึกครับ โอเคเรียบร้อยครับ ตัวนี้เราก็เขียนโครงการเสร็จแล้วก็จะมาที่รหัสโครงการเราก็จะมาโผล่ข้างล่างของ งบประมาณที่ทางอำเภอกำหนดให้มาโทษทางที่จังหวัดให้มานะครับ ถ้าเราทำเป็น2โครงการก็จะมี2บรรทัดนะครับ โดยที่ยอดเงินก็จะรวมกันตรงกับตัวที่รหัสงบประมาณมานะครับ เพราะว่าเรารู้เลยว่าทางจังหวัดแบ่งให้เราเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ 50,000 บาทนะครับ ใช้ไปแล้วก็ศูนย์เหลืออยู่ 50,000 นะครับ ตัวนี้ ก็ตัวนี้คือรวมเงินโครงการงบประมาณนี้ก็คือตัวนี้งบประมาณนี้คือ 50,000 บาท ตัวนี้รวมทั้งหมดของอำเภอเราก็คือ 50,000 บาท เพราะเราได้งบมาแค่รายการเดียวนะครับ สมมุตินะครับ แต่ผมเห็นว่าโอ้โหเยอะมากเลยครับถ้าทำจริงๆนะครับ เพราะว่ามีจังหวัด ทดลองใช้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทดลองใช้ไปแล้วนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ตัวนี้คือการทำโครงการของอำเภอนะครับ ตัวนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณ